สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่สปอยหนังโคตรโมวันนี้เราอยู่กับภาพยนตร์ที่เป็นหนึ่งในชุดนิยายสยองขวัญของเจ้าพ่อหนังสยองสตีเฟนคิง Nightmare and Dreamscape กับชื่อตอนว่า Battleground สมรภูมิทหารจิ๋วและเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังสปอยกันได้เลยครับให้เสียงภาษากลางโดย UzA14 Studio และเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องนี้ได้เริ่มขึ้นกับชายที่มีชื่อว่าเจสันเขาคือนักฆ่ามือฉมังที่ว่ากันว่าหมายหัวผู้ใดแล้วย่อมไม่มีทางรอดวันหนึ่งในขณะที่เขากำลังขับรถอยู่ที่ LA เจสันก็ได้รับมอบหมายงานจากลูกค้าที่ได้ติดต่อเข้ามาให้ไปจัดการกับเจ้าของโรงงานทำของเล่นที่มีชื่อว่ามอริสซึ่งในขณะนั้นทางเป้าหมายของเขาก็กำลังตรวจสอบเหล่าของเล่นที่ผ่านการอนุมัติให้ออกไปขายเพื่อทำเงินให้กับบริษัทและหลังจากที่มอริสได้ตรวจสอบงานที่เป็นหุ่นมนุษย์อวกาศเสร็จแล้วเขาก็ต้องตกตะลึงเมื่อได้รับของขวัญจากคุณแม่ที่เสียชีวิตไปนานแล้วมันคือตุ๊กตาดนตรีรุ่น Limited Edition ที่ตัวของมอริสเองก็ไม่มั่นใจว่าเป็นฝีมือของใครกันแน่เพราะบริษัทของเขาก็ผลิตตุ๊กตารุ่นนี้ออกขายเป็นปกติอยู่แล้วทว่าภายนอกอาคารเจสันก็ได้เฝ้ามองเป้าหมายเพื่อยืนยันและระบุว่าเป้าหมายนั้นอยู่ที่นี่จริงๆและเขาก็เริ่มลงมือเตรียมของอย่างปืนยาสลบและหน้ากากพรางตัวและโทรศัพท์ที่เอาไว้ใช้หลอกล่อไอ้พวกยามที่กำลังนั่งดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดสำคัญแดงเดือดลิเวอร์พูลถล่มแมนเชสเตอร์จนต้องร้องขอปลดเทนฮากทว่าเมื่อโทรศัพท์ทำงานระบบมันก็แกล้งว่าโทรศัพท์เครื่องนี้กำลังจะระเบิดในอีก10วินาทีข้างหน้าเจ้ายามเห็นอย่างนั้นก็หลงกลเข้าสิครับเมื่อเขาพุ่งออกไปก็ถูกเจสันฉีดยาสลบและจับล็อกคอจนยามถึงกับหลับผอยเมื่อจัดการยามคนแรกได้มอริสที่ปลอมตัวเข้ามาก็มายืนดูลิเวอร์พูลอับแมนเชสเตอร์ต่อแต่ตอนนี้มันไม่มีเวลาดูบอลแล้วเพราะว่ายามคนที่สองกำลังลงบันไดมาหาเขาจึงทำให้มอริสเนี่ยต้องปิดระบบกล้องวงจรปิดทั้งหมดก่อนจะไปดักใช้ปืนยาสลบยิงใส่ท้ายทอยของเจ้ายามผู้โชคร้ายก่อนจะกระโดดลัดคอของเขาน็อกไปอีกรายเมื่อเห็นว่าทุกอย่างราบรื่นไปได้ด้วยดีเจสันก็ได้เดินเข้าไปยังห้องทำงานของมอริสและได้เผชิญหน้ากับเป้าหมายทางมอริสเองก็นึกว่าลูกค้ามาซื้อตุ๊กตาอะไรดึกๆดื่นๆแต่พอเห็นใบหน้าของเจสันแล้วเขาก็รู้ทันทีว่าไอ้เจ้าพวกบริษัทคู่แข่งคงส่งนักฆ่ามาจัดการเขาแน่ๆนึกยังไม่ทันจบเจสันก็จัดการยิงปืนเก็บเสียงไปจำนวน3นัดปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดหัว1และหัวใจอีก2เพื่อให้แน่ใจว่าเป้าหมายนั้นตายสนิทเจสันได้เข้าไปเช็คชีพจรก่อนจะสังเกตไปเห็นโต๊ะของเหยื่อนั้นเต็มไปด้วยตุ๊กตาและข้างๆร่างของเขาก็มีรูปของผู้หญิงแก่ๆที่ถูกเขียนไว้ว่าเป็นแม่ซึ่งข้างใต้รูปนั้นเองก็มีลายเซ็นที่มีลักษณะคล้ายกับใบหน้าแต่เจสันก็ไม่ได้สนใจเพราะสิ่งที่เขาต้องการก็คือตุ๊กตาดนตรีเมื่อได้มาแล้วเขาก็รีบออกจากที่นี่โดยการขึ้นเครื่องบินกลับไปยังซานฟรานซิสโกโดยในระหว่างที่เขากำลังนั่งเครื่องอยู่นั้นเขาก็พบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งข้างๆเธอขอหมากฝรั่งของเขาเคี้ยวหน่อยเพราะตัวเธอเนี่ยง่วงซะเหลือเกินเจสันก็จะหยิบให้นะครับแต่ในระหว่างนั้นหญิงสาวก็ได้มองเห็นตุ๊กตาที่ห้อยอยู่ในกระเป๋าและสายตาของเธอก็มีแต่ความหวาดกลัวเมื่อเห็นตุ๊กตาตัวนั้นเจสันไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้มากนักเมื่อเขาลงจากเครื่องก็มีข่าวการตายของมอริสออกอากาศไปทั่วสนามบินและเขาสังเกตเห็นว่า รอบๆตัวเนี่ยมักจะมีตุ๊กตาแปลกๆอยู่ใกล้ๆเขาตลอดเวลาเมื่อมอริสมาถึงโรงแรมของเขาที่ซานฟรานซิสโกมันก็ยังไม่วายมีตุ๊กตาที่เขาคุ้นหน้าคุ้นตาจากบริษัทของมอริสวางอยู่แทบจะทุกหนทุกแห่งและเมื่อเจสันได้เดินทางมาถึงห้องพักของตัวเองเขาก็เก็บตุ๊กตาดนตรีที่ได้มาจากโต๊ะของมอริสไปใส่ไว้ในตู้ซึ่งเป็นของสะสมจากเหยื่อที่เขาได้สังหารมานับไม่ถ้วนก่อนจะถอยมาเช็คที่โน้ตบุ๊กว่ามีเงินเข้าแล้วหรือยังแต่ไอ้คนจ้างเนี่ยกลับมาเพิ่มเงื่อนไขเมื่อมีเป้าหมายอีกเป้าหมายหนึ่งที่เขาจะต้องลงมือเมื่อเป้าหมายที่2ถูกจัดการแล้วถ้าคนจ้างจะโอนเงินให้เต็มจำนวนจึงทำให้เจสันเนี่ยรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากเขาจึงนอนพักสมองและงีบหลับไปตอนไหนไม่รู้เขาได้ตื่นขึ้นมาอีกทีจากเสียงกดกริ่งหน้าประตูเจสันออกไปดูก็พบกับคนส่งของที่นำกล่องปริศนาใบหนึ่งมามอบให้กับเขาเมื่อเจสันรับมันมาเขาก็มายืนจ้องอย่างพิศวงว่าใครกันวะมาส่งของมาให้กูโดยที่จดหมายจ่ายหน้าซองเนี่ยมันก็บอกว่ามาจากบริษัทของเล่นของมอริสแถมยังมีลายเซ็นที่เป็นใบหน้าที่ดูคุ้นตาจากโต๊ะของมอริสเหลือเกินเจสันพยายามจะเปิดกล่องอย่างระมัดระวังเพราะเกรงว่าจะเจอกับการลอบสังหารแต่ว่ากล่องนั้นมันก็ดูปลอดภัยดีโดยข้างในกล่องเนี่ยแหละครับมันก็คือของเล่นชุดทหารลาดตระเวนฟุตล็อกเกอร์ประกอบไปด้วยชุดสะสมอย่าง 20 ทหารเดินเท้าเฮลิคอปเตอร์ 3 ลำ บาร์แมน 2 หน่วยพลบาซูก้า 2 หน่วยแพทย์สนาม 2 หน่วยรถจิ๊บ 2 คันและพลปืนใหญ่ howitzer 1 หน่วยทั้งหมดนี้มาจาก Morris Toy Company แถมด้านข้างมันยังเขียนว่าแถมของเซอร์ไพรส์สุดบึ้มด้านในเจสันไม่ได้สังเกตเห็นข้อความนั้นนอกจากบรรดาของเล่นทหารเขียวตัวจิ๋วที่ยืนเรียงรายกันดูแล้วมันช่างไร้สาระซะจริงๆไม่รู้ว่าใครส่งมาเลยนะครับแต่เจสันก็ไม่ได้สนใจเขาวางมันไว้อย่างนั้นก่อนจะไปหยิบโคล่ามากินทว่าเจ้ากล่องก็ดันร่วงลงมาเองและพวกทหารจิ๋วก็หายกันไปจนหมดกูเมาโคล่าแล้วมั้งเนี่ยเขาพยายามเดินหาพวกทหารจิ๋วไปรอบๆห้องก็พบกับสายโทรศัพท์ที่ถูกตัดและไฟในห้องก็ค่อยๆดับลงทันใดนั้นเจสันก็รู้สึกว่าเหมือนจะถูกอะไรสักอย่างต่อยที่ขาเมื่อเขาหยิบมันขึ้นมาสังเกตดูดีๆก็พบว่ามันคือปืนของเล่นของพวกทหารจิ๋วที่มีดาบติดอยู่ตรงปลายและคราบเลือดของเขาเอากาวก็ไม่ได้ดมของมีคมก็ไม่ได้ไกลชะไหนของเล่นมันมาบาดตีนกูได้วะเนี่ยพอเขาคิดเสร็จก็ถูกกระหน่ำยิงจากบรรดาทหารจิ๋วที่แอบอยู่ใต้โซฟาทำเอาซาคอของเจสันเนี่ยเป็นรอยจ้ำๆเลยเขาแทบจะไม่อยากเชื่อเมื่อเจอสาดกระสุนใส่พร้อมกับบาซูก้าที่พุ่งเข้ามาอัดเข้าที่หัวเข่าของเขาจนล้มฟุบเจสันต้องรีบวิ่งหนีหากระสุนเข้าไปแอบอยู่ในห้องน้ำและค่อยๆแง้มประตูใช้กระจกส่องดูว่ามันเป็นพวกทหารจิ๋วจริงหรือเปล่าวะใช่แล้วครับเขาแทบจะไม่อยากเชื่อสายตาพอพลทหารหนึ่งหน่วยรบกำลังตั้งป้อมปักหลักถล่มเขาจนห้องน้ำเนี่ยแทบจะแหกพระเจ้าช่วยนี่กูไม่ได้ฝันไปจริงๆเจสันจึงไปหยิบเอาปืนพกโผล่เข้าไปต่อสู้กับพวกมันพางถอยไปหยิบปืนกลมือที่ซ่อนไว้อยู่ในบาร์ชงเหล้าสาดกระหน่ำไปทั่วโซฟาจนเกิดเป็นรูโหว่เมื่อเห็นว่าพวกทหารนั้นเงียบไป เขาก็พลิกโซฟาดูก็พบกับสภาพของกลุ่มทหารฟุตล็อกเกอร์กำลังพยายามช่วยกันรับมือกับความเสียหายที่เกิดขึ้น และแค่นี้ยังไม่พอครับ เมื่อหน่วยเฮลิคอปเตอร์3ลำได้บินออกมาจากใต้โต๊ะพลับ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 พร้อมกับยิง missile จู่โจมเจสันในทันทีด้วยอาวุธหนักต่างๆนานามันก็ทำให้เจสันเนี่ยถึงกับบาดเจ็บเขาต้องรีบเข้าไปแอบอยู่ในห้องน้ำอีกครั้งเพื่อจะวางแผนรับมือกับพวกมันต่อแต่ฮอทหารจิ๋วก็ไม่ยอมให้เจสันหนีไปได้อย่างง่ายๆเฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งตามเข้ามาในห้องน้ำจึงทำให้พลาดท่าถูกเจสันจัดการจับหย่อนลงไปในชักโครกพร้อมๆกับใช้เครื่องไดผมหย่อนลงไปให้เกิดไฟฟ้าช็อตจึงสามารถจัดการเฮลิคอปเตอร์ไปได้หนึ่งลำแต่เมื่อเจสันทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นของตัวเองสำเร็จแล้วเขาก็พบว่าไอ้พวกทหารจิ๋วได้ส่งข้อความมาบอกให้เขายอมแพ้ซะ ไปตายซะไอ้พวกของเล่นเจสันเขียนด่ามันกลับก่อนจะไปวนออกหน้าต่างเพื่อหวังจะคิดไปตลบหลังพวกมันแต่ก็ยังไม่วายจะรอดพ้นสายตาของนักบินเฮลิคอปเตอร์พวกมันนะครับก็ตรงเข้าจู่โจมเจสันซึ่งเขาก็ตอบโต้พวกมันโดยกระสุนหนึ่งนัดตุ้มจนเครื่องบินของพวกมันเนี่ยเกิดการระเบิดและเจสันก็อ้อมเข้ามาเข้าอีกฟากหนึ่งของห้องได้สำเร็จซึ่งในตอนนั้นไอ้พวกทหารเนี่ยก็กำลังให้กำลังใจกันในการรับมือกับศัตรูตัวใหญ่เจสันก็คิดจะไปจัดการจากเครื่องมือ2อย่างที่เขานั้นหาได้หนึ่งคือถังดับเพลิงอย่างต่อมาก็คือเป็ดแทบไม่ต้องคิดเลยว่าเขาจะใช้อะไรใช่แล้วครับเขาใช้เป็ดในการล่อพวกมันให้กระจัดกระจายกันก่อนที่เขาจะใช้ถังดับเพลิงไปพ่นใส่ไอ้หน่วยปืนใหญ่จนทำให้พวกมันเนี่ยมองไม่เห็นจึงไม่สามารถที่จะสนับสนุนพวกเพื่อนๆของมันได้โดยในตอนนี้เองเจสันก็ได้ใช้กระป๋องฆ่าแมลงฉีดพ่นไปพร้อมกับไฟแช็กจนเกิดเป็นปืนไฟไล่เผาไอ้พวกทหารจิ๋วจนพวกมันหลายตัวได้ละลายกลายเป็นยางและคราวนี้ก็เหลือพวกพลปืนใหญ่เป็นกำลังพลสุดท้ายเจสันก็จัดการพวกมันได้ง่ายๆโดยการใช้กล่องของเล่นทุบพวกมันจนเละเมื่อทำสงครามกับเหล่าทหารจิ๋วอาร์มี่แมนจนได้รับชัยชนะเขาก็เอาซากของพวกมันมาตรวจดูว่าพวกมันเนี่ยเป็นหุ่นยนต์หรือเปล่าแต่ดูไปดูมาก็ไม่เห็นจะมีสายฟงสายไฟหรือชิปอะไรพี่แกเนี่ยก็นึกว่าตัวเองหลอนไปแล้วเลยจัดการทิ้งซากพวกมันลงไปในเครื่องกำจัดขยะก่อนจะไปอาบน้ำล้างเนื้อล้างตัวทว่าตัวของเขากลับถูกอะไรสักอย่างโจมตีอยู่ใต้น้ำเจสันเนี่ยจึงรีบแต่งเนื้อแต่งตัวและวิ่งหนีไปที่ลิฟต์เพราะไม่รู้ว่าตัวเองต้องเจอกับอะไรแต่ในระหว่างนั้นก็มีเสียงกุกกุกกักกักค่อยๆดังเข้ามาในลิฟต์ของเขาก่อนที่มันจะทำลายแผงควบคุมลิฟต์จนเกิดระเบิดก็เลยทำให้ลิฟต์ทั้งตัวเนี่ยตกอยู่ในความมืดท่ามกลางสิ่งที่มองไม่เห็นเจสันถูกลอบโจมตีจากอะไรสักอย่างที่มีความรวดเร็วและชำนาญในการใช้มีดเป็นอย่างมากและเมื่อเขาสังเกตดูดีๆเขาก็พบว่ามันคือทหารพรานจิ๋วชุดคอมมานโดที่กำลังออกปฏิบัติภารกิจในการสังหารเป้าหมายเจสันเนี่ยก็เลยปีนขึ้นไปข้างบนครับเพื่อเปลี่ยนไปใช้ลิฟต์อีกตัวหนึ่งที่กำลังร่วงลงมาพอดีแต่เจ้าทหารพรานจิ๋วก็ยังอุตส่าห์เกาะรองเท้าเข้ามาด้วยมันค่อยๆปีนขึ้นมาตรงอกของเจสันและขู่เขาเพื่อพยายามจะบอกว่าแกไม่มีทางรอดไปจากเงื้อมือของฉันได้หรอกพร้อมๆกับกระหน่ำใช้มีดทหารของมันจ้วงแทงไปที่อกของเจสันแผลแล้วแผลเล่าและในตอนนั้นเองลิฟต์ตัวนี้ก็ได้เดินทางมาจนถึงชั้นล่างและมันกำลังเปิดประตูรอให้คนในลิฟต์ออกไป เจสันที่อย่างนั้นก็แกล้งตายครับเพื่อให้ไอ้เจ้าทหารพรานเนี่ยนึกว่าสามารถกำจัดเหยื่อได้แล้วตัวของมันเองก็เลยเดินเข้าไปดูไกลๆเพื่อคิดจะปิดบัญชีให้รู้แล้วรู้รอดแต่เจสันกลับพลิกตัวและใช้มือมาฟาดไปที่ตัวมันก่อนจะค่อยๆดันร่างของเจ้าทหารพรานจิ๋วไปไว้ที่ข้อประตูลิฟต์ซึ่งในตอนนั้นลิฟต์ก็กำลังจะปิดไอ้เจ้าทหารก็ใช้ว่าจะยอมง่ายๆมันก็ใช้มือของมันนะครับหลังประตูไว้ซึ่งมีหรือที่เรี่ยวแรงของเจ้าจิ๋วแค่นี้จะปิดกั้นประตูลิฟต์ได้สักพักหนึ่งลิฟต์ก็บดขยี้หัวของมันอย่างน่าสยดสยองอุ้ยอย่างโหดเลยอะเจสันเนี่ยก็คิดว่าเรื่องทุกอย่างคงจะจบลงแล้วแน่แท้ก็ดันมีสัญญาณดังติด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 มาจากกระเป๋าของไอ้เจ้าทหารตัวดีโอ้โหนี่มันระเบิดพลีชีพนี่หว่ากูเลยยอมมันเลยสุดท้ายนะครับแรงระเบิดก็ทำลายตึกชั้นที่1นี้จนกระจุยณที่ห้องของเจสันนี่เองแรงระเบิดก็ทำให้สติกเกอร์เซอร์ไพรส์ที่ติดอยู่ตรง Foot Locker นั้นเกิดลอกออกและมันก็เฉลยว่าสิ่งที่อยู่ในกล่องนี้คือ big surprise จากทหารคอมมานโดและระเบิดทีโมนิวเคลียร์ขนาดย่อมในขณะที่ตุ๊กตาเล่นเพลงก็เริ่มบรรเลงเองโดยอัตโนมัติและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของ Battleground สมรภูมิทหารจิ๋วก็จบไม่เพียงเท่านี้